ครับ เอ้ย เอาใหม่ สวัสดีครับ อยู่กับผม Tee Teerapop Channel นะครับ วันนี้จะมาดูครับว่า Minecraft ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์
ถ้านี้ถ้าเกิดเจ๊ไปถึงช้าก็เอารถออกแต่ถ้าเจ๊ไปถึงพอดีก็เอารถออก
มีอะไรมาใหม่บ้างครับเพิ่งออกไม่นานนะครับ
เพราะว่าเจ๊เอาของเข้าไปเก็บก็พอดี
นี่ครับ กดเริ่มเลย
อืมหูฟังอยู่ไหน
อ๋อผมเล่นโลก สร้างสร้างโลกใหม่เลยแล้วกันนะครับ
สีชมพูก็ได้ชัดดี
เปิดก่อน นี่ครับ เปิดเลยครับ อือฮึ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ส่วนของที่เพิ่มมาก็ อันนี้ก็เหมือน ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้า ศูนย์จุดแปด เหมือนเดิมครับ แล้วส่วน ที่มีมาเพิ่มน่าจะเป็นบีคอน แล้วก็ เลสปอง น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ก็จะมา ดูอะไรอีกดี คำสั่งพิมพ์ คำสั่งยังพิมพ์ได้เหมือนเดิมครับ คำสั่งยังพิมพ์ได้เหมือนเดิมนะ ผมยังไม่ได้เปิดคำสั่งเลย
แต่ผม
อืม นี่ ปะปะ
มัน
ใครยังไม่รู้นะครับว่าเวสปองมันคืออะไร เวสปองมันก็คือเอาฟองน้ำธรรมดาแล้วก็ ฟองน้ำธรรมดาไปจุ่ม เอาไปจุ่มกับน้ำนะครับ นี่จุ่มอย่างนั้นน้ำจะหายไปอย่างนี้ครับ มันกลายเป็นเวสปองทันทีครับ เนี่ยฮึบ เนี่ยครับ ไม่ถ้าเกิดไม่มีน้ำมันก็จะเป็นธรรมดา นี่นะครับ
เราจิ้มไป
ของที่มีเพิ่มเหมือนจะไม่มีแล้วมั้ง นี่น่าจะไม่มีแล้วแหละ นะ ปึ๊บ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆกดซับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ